อ่ะ เดี๋ยวเสริมอีกนิดนึงนะครับ คือ สังเกตไหมฮะ ภาพเนี้ยเนี่ยจะผมเนี่ยตั้งกล้องไว้ข้างหน้าต่าง แล้วทีเนี้ยผมอยากให้แบบเหมือนมีแสงเนี่ย มันผ่านลงมา ที่กล้องนะครับ เราทำยังไง เดี๋ยวมา ลองดูกันนิดนึง เข้าที่นี่นะฮะ เพิ่ม layer ขึ้นมาหนึ่ง layer ตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็มาที่ เอ่อ นี่ มีเรียกอะไรวะ อ่า ไอเนี่ยเอาเป็นว่านี่แล้วกันเนาะ อย่างเงี้ย เราลากที่มุมของขอบหน้าต่างเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ลากมุมของ เฉียงมาปั๊บ แล้วแต่เราเลย แล้วแต่เราถนัดเลย เราชอบแบบไหนก็อย่างนั้นปึ๊บ แล้วก็ลากกลับมาประมาณนี้ แล้วก็ไปที่ขอบหน้าต่างอีกขอบหนึ่ง มุมของหน้าต่างปั๊บเรียบร้อย อ่ะนะแสงจะมาเป็นอย่างนี้ ต่อไปเข้ามาที่นี้ มันจะมีกระป๋องสีกับอันนี้ที่เอาไว้แบบทำภาพแบบ ไอ้อย่างเงี้ย เอาไว้ทำภาพอย่างเงี้ย เออ ผมไม่รู้เหมือนกันคืออะไร ใช้มานานแล้ว ยังไม่รู้เลย ไม่เป็นไร ไม่สำคัญเท่าไหร่ มั้ง นะครับ อ่า เรามาดึงเลยดีกว่า ดึงปุ๊บ อ่า มันแสงลงได้ไหม มันแสงลงมา อ่า แต่มันก็ยังดูแบบ มันยังดูหลอกอยู่อ่ะ มันยังดูไม่ ไม่ใช่อ่ะ เรามา double click ครับที่ layer แสงของเรานะครับ อ่า double click มา เข้าที่ Outer Glow อันนี้เลย จากนั้น เข้าที่ Element เพิ่มไซส์นะครับ เพิ่มไซส์ไหม มันจะฟุ้งขึ้นนะ ลองดูนะ อันนี้มันจะแข็งธรรมดา พอเพิ่มฟุ้ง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  โอเค เราเพิ่มประมาณ โอเคครับ อืม โอเค ลองกดโอเค มันก็ยังสว่างเกินไปนะ เข้าไปที่อันนี้ เหมือนกับตอนที่เราซ้อนภาพเลย เข้าที่ Soft Light อ่า เป็นไง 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 ได้แล้ว แต่ ดูตรงขอบหน้าต่างนะครับ มันจะมีเส้นอย่างนี้อยู่ ซึ่งมัน มันไม่ใช่อ่ะ ผมมีวิธี ใช้ยางลบเหมือนเดิม ค่อยๆลบนะครับ ออกไปนิดนึง อ่า ลบไป อ่า อ่า โอเค เห็นไหม เท่านี้ก็จะได้แล้ว แต่แสงเนี่ยมันเข้มไป มันแบบมอง ผมว่าผมมองไม่ค่อยเห็น ตัวกล้องเท่าไหร่ เรามาที่ตรงนี้นะฮะ ลดความ เขาเรียกว่าอะไร ความเข้ม มาอ่อนๆ ปั๊บ เดี๋ยวไปนะ รู้สึก อ่า โอเค ประมาณ ห้าห้า ของผม เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากประมาณนี้นะครับ ลองลองลองไปทำกันดู แล้วถ้าเกิดว่าได้ไม่ได้ยังไงก็ลองแต่งเสร็จแล้วก็ลองมา เอ่อ มาโพสในเฟซผมบ้างก็ได้นะ มาแชร์แชร์กันนะครับเนาะ อ่ะ โอเค โอเค คลิปนี้ก็ทิ้งไว้แค่นี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยว ผมว่าคลิปหน้าผมจะหาอะไรสนุกๆมา มาให้ลองทำดูอีกเหมือนกัน โอเคนะครับ สวัสดีครับ